ควายมุดน้ำพี่น้องเบิ่งเบิ่ง อีลำไยกับลีโอ ลำไยหมดโอ้ลำไยหมดข้าวเดียวนังวะ ลีโอว่าท่านขึ้นอยู่ด้วยพี่น้องพวกนั้น อืม คือโดนแต่ว่าลีโอไหม เห็นไหม <coughs> ป้าโดนอี <laughs> ขึ้นมาแล้ว มุดไหมดูลีโอ มุดอีก ลีโอ มุดน้ำ แบ่งมาแล้ว ลีโอมุดแล้ว อืมเป็นสี่ตัวบาดนี่ มาใส่วะ ลีโอมุดน้ำไหมดู ลีโอมุดน้ำ มุด มุดน้ำดู <coughs> มุดไหมมุดไหม นั่นมุดแล้วมุดแล้วมุดแล้วรีบ ลงไปเลย เทื่อนี้บ่โดนเลย อืม มุดไม่แล้วพี่โอมุดบ่เห็นตัวแล้วบัดนี้ มึงเด้อมึงเด้อสิโดนไปไหนเด้อ บ่โดนได้เถอะนี่ เห็นแต่ก้นก้นฟูแล้วก้นฟูแล้ว มึงหุ่นน่ะ นับด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ยเข้าเดียวนึง เจ็ดวินึง ห่างเท่าเป็นยี่สิบสามสิบวิผมเลย หมด ปลาบ่คือคุณนะ ไปขึ้นเถอะเว้ย ไป ขึ้นไปไปไป ไปขึ้นไป ไป แค่แล้วบ่แม่ ขึ้น แล้วยัง เขาจะขึ้นแล้วได้เนี่ย ลิโอหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดโอ้ได้ยี่สิบแปดเทื่อ ยี่สิบแปดวิ มูดนเถอะแบงค์อ่ะหนึ่ง สองแบงค์กระโดนสาม สี่ <laughs> หกโอ้ยเจ็ดยังขึ้น แปดขึ้น <laughs> แบงค์ คือมุดซ้ายเถอะมุดเร็วเถอะมุดโดนๆได้ไหม มุดโดนๆ ทำใจเถอะทำใจมุดดูมุดทำใจ มุดมุดน้ำ ดีโอมุดเออหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สามสิบสี่ สิบห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่โอ้ขึ้นมาแล้ว <laughs> ป๊าดได้สามสิบสี่วิ เก่งเดี๋ยวลิโอ เก่งเดี๋ยววะ ฮะ ไปขึ้นมาขึ้นขึ้นขึ้นไปเลยเด้อไปเด้อ ไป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  เอาคอกเด้อคอกเด้อคอกเด้อ ไปไปแล้ว บักไดโนเสาร์หน่อยออกก่อนมู ไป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  หายลิโอยาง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  ไปไปไป แป้งยาง อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับ